สูตรลับฉบับเงินล้าน
วันนี้สูตรลับฉบับเงินล้านนะครับเราจะมาทำเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นกันครับผมเลยนะครับทำ เป็นซอสก่อนเป็นเบสแม่ซอสก่อนนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราจะใช้ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์นะครับวันนี้ก็จะมีความเข้มข้นนะครับแล้วก็มีความกลมกล่อมในตัวของซอสนี้เองนะครับทำให้ในการปรุงอาหารในเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นเราเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ ต่อมาครับเป็นซีอิ๊วขาวครับ อันนี้เราคนมาสักพักแล้วนะครับน้ำตาลทรายเราละลายแล้วทีนี้นะครับสิ่งที่นะชูรสและกลิ่นของกุ้งอบวุ้นเส้นที่เป็นไฮไลท์หลักเลยนะครับจะมี2อย่างนะครับมีน้ำมันงากับเหล้าจีนครับ สุดท้ายเลยนะครับเราจะใช้น้ำสต๊อกนะครับผสมไปเพราะว่าเนี้ยซอสเนี้ยเข้มข้นแล้วนะครับเราต้องเอาน้ำสต๊อกมาเจือจางเพราะว่าในการอบกุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ยมันจะใช้เวลาพอเมื่อใช้เวลาแล้วนะครับความหนืดของซอสที่เราทำเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นพอหนืดปุ๊บมันก็จะเค็มนะครับเราต้องใช้สต๊อกเนี้ย นะครับมาช่วยด้วยนะฮะเทคนิคนะครับ ทำไมถึงไม่ต้องขึ้นร้อนเวลาขึ้นเดือดเนี่ยจุลินทรีย์จะทำงานเนาะแล้วถ้าเกิดเราไม่ ทำให้เขาเย็นเดี๋ยวนั้นเลยนะครับอีกไม่กี่วันวันหรือ2วันซอสเนี่ยจะเสียนะครับแล้วก็จะใช้ไม่ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะไปทำการอบกุ้งอบเส้นกันครับผมหม้อเราใช้ภาชนะที่เป็นสแตนเลสอย่างนี้นะครับผมใช้น้ำมันพืชนะครับ หมูสามชั้นครับผม ขิงครับอันนี้ผมใช้เป็นขิงแก่นะครับผมกระเทียมอันนี้เป็นพริกเลยแนะนำว่าอย่าบุบนะครับเป็นกระเทียมทั้งเม็ดเลยนะครับ อันนี้เป็นซวงเจียนะครับหรือพริกหอมของจีนนะครับซึ่งขาดไม่ได้เลยนะครับ เราจะใช้นะครับซอสจากที่เราทำซอสเมื่อขั้นตอนแรกมานะฮะเราจะใส่เข้าไปเลยนะครับ พอซอสเดือดแล้วนะฮะเราจะใช้วุ้นเส้นเลยลงไปเลยนะครับ ตะล่อมวุ้นเส้นนะครับให้เข้ากันกับซอส ผมจะใช้ฝาหม้อปิดแป๊บหนึ่งนะครับประมาณ30วิ สเต็ปต่อไปนะครับเราจะใช้กุ้งขาวนะครับเรียงรอบๆแล้วก็อบอีกรอบหนึ่งนะครับ เราทิ้งไว้ประมาณ1นาทีนะครับพอถึง1นาทีปุ๊บเราจะได้กุ้งอบวุ้นเส้นที่เราต้องการได้เลยนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับที่สำคัญเลยและทานคู่กันกับกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดขั้นตอนแรกนะครับผมจะเอากระเทียมจีนนะครับ รากผักชีครับผม พริกขี้หนูสวนครับผม ผมจะใส่ของเหลวนะครับน้ำมะนาวนะครับ ผมปิดฝาแล้วผมก็จะปั่นเลย นะครับปั่นให้ละเอียดเลย ทีนี้นะครับผมจะใส่ผักชีลงไปเลยนะครับสาเหตุที่ใส่สุดท้ายเนี่ยครับผมไม่อยากให้ผักชีเนี่ยละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันมากเกินไปนะครับผมจะให้มันเป็นหยาบๆหน่อย เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับที่เราทานคู่กับกุ้งอบวุ้นเส้นแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับทั้งกุ้งอบวุ้นเส้นและน้ำจิ้มซีฟู้ดครับยังไงลองเอาไปทำกันดูนะครับ